สวัสดีครับ สวัสดียังครับ อ๋อสวัสดีใหม่นะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้ ผมก็ขออนุญาตขัดใจท่านผู้ชม ด้วยว่าท่านผู้ชมส่วนใหญ่อยากรับชมเรื่องของ กองทุนรวม ซึ่งผมสัญญาว่าในวันสองวันนี้ผมจะทำคลิปลงช่อง YouTube ช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณครับ ส่วนคลิปนี้ขอตามใจแอดมินช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณ ผมติดข้องมานานว่าจะอยากทำคลิปแนวนี้บ้าง คือไม่มีอะไรครับ คือผมจะบอกว่า ไอ้3แผ่นที่เห็นเนี่ย มันก็คือ ไอ้รายละเอียดของเงินปันผลที่ผมได้จาก การปันผลหุ้น QH ซึ่งบางส่วนผมก็ได้ขายไปแล้ว หุ้น QH เนี่ยเป็นหุ้นที่ 2-3 ปีที่แล้วก็ปันผลดีมาก ตอนนี้ก็ยังถือว่าดีอยู่ ก็ ผมซื้อไว้3โบรกเกอร์ 3โบรกเกอร์นี่ผมก็ มีปันผลมา อย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็สรุปว่าถ้าเราซื้อหุ้นตัวเดียวกัน แต่ซื้อ3โบรกเกอร์ เวลาเอกสารมาที่บ้านเราเขาก็จะส่งมาให้3ใบ ซึ่งท่านก็ไม่ต้องแปลกใจ กาปาขอโทษทีพูดติดอีกแล้ว ปันผลเนี่ย ปันผลนี่ก็จะมา3ใบเหมือนกัน แต่ยอดเงินเนี่ย ก็แต่ละโบรกเกอร์ก็จะเข้าบัญชีเงิน บัญชีธนาคารที่เราแจ้งไว้ ซึ่งก็แล้วแต่เราจะแจ้งแต่ละโบรกเกอร์ ถ้าเราแจ้งเป็นบัญชีเดียวกัน มันก็จะเข้าในบัญชีเดียวกัน แต่ถ้าเราแจ้ง ต่างบัญชีกันก็จะเข้าต่างบัญชีกัน ผมเคยได้ยิน ท่านหนึ่งบอกว่า เวลาเงินปันผลเข้าเนี่ย บางโบรกเกอร์เขาก็อยากได้ยอด เขาก็จะชักชวนให้เราใช้บัญชีของเขา คือบัญชีธนาคารเขา เขาก็ได้ผลงานด้วย แต่ถ้าไม่คิดอะไร ถ้าเงินปันผลอะไร มันไม่เยอะก็ แล้วแต่ที่เราสะดวกครับ ส่วน เรื่องของการเลือกหุ้นปันผลเนี่ย ท่านก็สามารถดูได้จาก www.set.or.th ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ที่ ดูได้ว่าหุ้นตัวไหนปันผล เดือนไหนบ้างและ สถิติปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันหลายแอปพลิเคชันก็ทำตรงนี้แล้ว เราก็ไปหาดูได้ ถ้ามีโอกาสหน้าผมก็จะ ทำคลิปแนะนำเรื่องหุ้นปันผลบ้าง ซึ่ง อย่างที่เคยบอกเราไม่จำเป็นต้องมีความรู้ขนาดเชี่ยวชาญ เราถึงจะได้กำไรในหุ้นหรือกองทุนก็ตาม แค่มีความรู้ที่เราสามารถเอาตัวรอดได้ ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่น ก็ใช้ได้แล้ว อย่างที่บอกการลงทุนไม่จำเป็นต้องเครียดหน้าเข้มเครียดนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งวันทั้งคืน เอ้ยไม่ใช่ทั้งคืน <laughs> ทั้งคืนนั่นมันหุ้นต่างประเทศ ทั้งวันเนี่ยเราก็สามารถมีรายได้เสริมได้ โดยที่ มันอยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ ไม่ใช่เป็นรายได้ที่หลอกเงินแบบ อะไรนะหุ้น Forex หวย Forex อะไรทั้งหลายเนี่ยที่แต่ของจริงเขาก็มี คนที่ถูกหลอกง่ายที่สุดก็คือคนที่ ต้องการเงิน คนที่โลภมากก็จะถูกหลอกง่าย ถ้าคนที่มีปัญญาค่อยๆศึกษาหาความรู้ไป อยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ อยู่บนพื้นฐานของหลักเศรษฐกิจพอเพียง ท่านก็ สามารถที่จะอยู่ได้ จะลงทุนอะไรก็ต้องมีเหตุผลมีความพอประมาณ แล้วก็แม้ลงทุนไปแล้วขาดทุนท่านก็ต้องมีเงินส่วนหนึ่งเหลือไว้ ซึ่ง อย่างเรื่องของ การลงทุนใน บิตคอยน์ ผมเองก็ ตอนนี้ก็ปรับเหมือนกัน ปรับมาเป็น ถือเงินสดไว้ครึ่งหนึ่ง ในพอร์ต แล้วก็ลงทุนบิตคอยน์ครึ่งหนึ่ง แม้ช่วงเวลาที่ราคาบิตคอยน์ลด เราก็สามารถที่จะไม่ขาดทุนมาก หรือถ้าเรา จะลงทุนเพิ่มไปในช่วงที่ราคามันลดลงมาก็ย่อมได้ แล้วเมื่อราคาขึ้นมา เราก็ขายในส่วนต่างตรงนั้น หลักการเดียวกับหุ้น ผมมีเพื่อนที่เล่นหุ้นแล้วก็เล่นจากเงิน ประมาณ สักหลักหมื่น ไม่เกิน 30,000 เนี่ย จนถึง 700,000 ภายในปีเดียว โดยที่เขาซื้อหุ้นตัวเดียวกันนะ ซื้อแล้วก็ขาย ซื้อแล้วขายเมื่อไม่มีจังหวะ เขาก็อยู่เฉยๆ ไม่ลงทุน เก็บเงินไว้ในพอร์ตเฉยๆ นี่เขาเล่นตัวเดียวนะ แต่เขาเล่นจริงป่านนี้ผมว่าน่าจะเป็นล้านแล้วล่ะ <laughs> แล้วมีอีกคนนึงตอนนี้ล่อไปเป็น100 ล้านแล้วไปซื้อที่แถวกาญจนบุรี 30 ไร่ทำสวนอะไรของเขา เขาก็รับราชการแล้วกะว่าตอนเกษียณนี่ก็จะไปทำไร่ แต่ตอนนี้เขาเริ่มทำก่อนเกษียณแล้ว อายุยังไม่เท่าไหร่เลย คือถ้าเราอ่ะบริหารเงินเป็นเราก็ไม่ใช่ <laughs> ถ้าเราบริหารเงินเป็นเราก็ไม่จำเป็นต้อง ทำงานไปจน 60 หรือจนเกษียณ เราก็สามารถที่จะ early เกษียณอายุก่อนกำหนดได้ โดยไม่ต้องไปพึ่ง เงิน early จากรัฐบาลหรือเงิน early จากภาคเอกชน หรือใครก็ตามที่ให้เรา เราสามารถกำหนดชีวิตเราได้เองครับ คลิปนี้ก็ขอโทษทีไม่ได้ตัดต่ออะไรครับ ก็แช่ภาพอยู่ที่ <laughs> 3 กระดาษ3แผ่นเนี่ย ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าอยาก ไม่ใช่อยากสิถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ วิลิศมาหราบ้าง เอาแบบตัดต่อแบบถึงใจเลยดีไหม รู้สึกมันขี้เกียจอีกแล้วนะ คิดแล้วก็บอกว่าขี้เกียจตัดต่อมาหลายคลิปแล้ว เอาเป็นว่าผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้การ อะไรนะให้คำ ติชม ให้ข้อเสนอแนะและติดตามให้กำลังใจด้วยดีเสมอมาครับ ก็ขอขอบคุณยิ่งครับ สวัสดีครับ